โอเคครับกลับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระ กรอบทองล้อมเพชรนะฮะ ก็ ลูกค้าอาร์ตพลาสติกมาเองนะครับสำหรับอันนี้ ใช้พลาสติกของลูกค้านะครับ เราก็แค่แต่งครับเพราะว่าเป็นพระผงนะครับก็เลยไม่ได้ ทำอะไรใหม่นะครับ แค่เอาพลาสติกเดิมแล้วก็ แต่งขอบนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นกรอบเลยนะครับ แบบลูกค้าก็เป็นคนเลือกเองนะครับ กรอบนี้อยู่ที่ประมาณ 3.42 กรัมนะครับใช้ทองประมาณยังไม่ถึงสลึงนะฮะ แต่เพชรใช้น้ำ98 VVS นะฮะ ใช้ไซส์1ตังนะครับ42 เม็ดนะครับอันนี้อยู่ประมาณ42 ตังนะครับทั้งหมด ก็พอกรอบขึ้นพลาสติกมา ขึ้นกรอบล้อมเพชรมันก็ detail มันก็ไม่มีอะไรมากแค่ด้านหน้าก็ฝังเพชรนะครับจิกไข่ปลาแล้วก็ยีขอบนะฮะ จะสังเกตเป็นจุดๆๆนะฮะยีขอบ ฝังติดไข่ปลาแล้วก็ห่วงก็เป็น ชุบ2สีนะครับอันนี้ห่วงลูกค้าเลือกเองนะชอบเป็นแบบ ตรงๆแบนๆนะครับแล้วก็เป็นลอนๆนะฮะชุบ2สีนะฮะ ข้างๆก็เป็นลายมาเรื่อยๆปกตินะด้านหลังก็ เป็นลายกระหนกปกตินะฮะ ส่วนพลาสติกนี้ของลูกค้าอันเดิมนะครับเพราะเขาหุ้มยางแดงไว้กันกระแทกนะครับ ตัวพระนะครับตัวพระเป็นพระกรุนะฮะเนื้อผงสีขาวนะครับ เป็นพระกุวัดพลับนะครับ ลูกค้าบอกเป็นพิมพ์สมาธินะฮะ อะไรประมาณนั้นพระค่อนข้าง เก่านะครับ เท่าที่เสิร์ชข้อมูลใน Google นะครับ มีอายุ นานมากนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้ดีเทลนะถ้า หาเสิร์ชได้นะครับเป็นแบบตุ๊กเขียนว่าตุ๊กตาวัดพลับนะครับ พิมพ์อะไรมันมีหลายพิมพ์นะครับก็กดลองเสิร์ชหาข้อมูลเยอะมากให้อ่านนะครับแยกรายละเอียดนะครับ ก็มีพิมพ์หลายพิมพ์มากเหมือนกันเช่นกันนะครับ แต่สวยดีครับ เนื้อค่อนข้างแข็งแรงนะครับเนื้อน่าจะเป็นเนื้อปูนขาวสีขาวแข็งทนไม่ได้เป็น ผ้าผงอัดธรรมดาที่เราเห็นทั่วไปนะครับผมว่าเขาส่วนผสมค่อนข้างจะให้ ค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้ก็ภาพเคลื่อนไหวกับภาพนิ่งก็หลังคลิปนี้เลยนะครับ ส่วน ผมจะขึ้น QR code ไว้ด้านซ้ายสำหรับติดต่อสอบถามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นกรอบพระหรือว่างานจิวเวลรี่นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok ด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ